ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กัลยาณมิตร ชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ธรรม ธาตุ เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุ เป็นส่วนของท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ ของ ทานศีลสมาธิ ที่เกิดจาก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนในวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่ง ละเอียดสุด ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปยังตำแหน่ง หยาบสุด ที่เป็นส่วนธาตุ ที่ประกอบกันขึ้น เป็น ธาตุหยาบ ประกอบเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ที่หมายถึง โลกมนุษย์ นรก โลกัน รวมกันเป็นความหมาย ของจักรวาลมนุษย์ ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกสร้างขึ้นจาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หมายถึง ทั้งท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นทานเป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นการไหลเวียนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ ใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ธรรมทุกธรรม ถูกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ไม่ซ้ำ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการ ดึงดูดบอกเกิดธรรมทุกธรรมธาตุทั้งหมด เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งธรรมทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของ ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกัน อยู่อย่าง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ สร้างประโยชน์ จากธรรมทั้งหมด ได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงสภาวะของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นพี่น้อง ประคับประคองหล่อเลี้ยง รักษาดูแล ตรวจตรา ให้รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา เป็นปกติ รักษาความเป็นปกติ ของชาวศิวิไล ที่ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย เจริญรุ่งเรืองพัฒนาตัวเองได้อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอด ประสบความสำเร็จ ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทั้งหมด เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์สำเร็จ ตลอดเวลา ทำกิเลส ที่ทำให้เกิด การไหลเวียน ของ กิเลสที่อยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โครงสร้าง ที่กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เพื่อรุกเข้าหาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยน ให้เป็นกิเลสใหม่ๆ รักษาตัวตน รวบรวมตัวตนของกิเลสไว้ โครงสร้าง ที่กิเลส ดำรงอยู่ ด้วยโลภโกรธหลง ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้เกิดเป็นซากของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การเกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดเป็นซาก ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดังในปรากฏในจักรวาลมนุษย์ ที่คนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสบังคับ ให้เกิด แก่ เจ็บ ตาย เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ เป็นการรวบรวมรักษา กิเลสที่ได้จากการรุกของกิเลส เข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นกิเลส เข้าแทนที่ ส่วนที่เป็นของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้การรวบรวมรักษากิเลส เกิดขึ้น การรวบรวมรักษากิเลส ในแต่ละส่วน เพื่อให้มีจำนวนมีปริมาณ ที่มากกว่าบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสามารถ เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิด เป็นกิเลสใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส หลอกลวง ไม่ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวง ให้รวบรวมรักษากิเลส ทำกิเลสที่มี อยู่มากรวมกันอยู่ในแต่ละส่วน เพื่อให้มีจำนวน มีปริมาณที่มากกว่าบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ใช้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ของกิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสปรับปรุงอยู่ตลอด จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ที่พัฒนาปรับปรุง อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอด ที่กิเลสสามารถ อยู่ได้ด้วยตัวเอง หล่อเลี้ยงรักษาตัวเอง ประคับประคองตัวเอง เพื่อให้ดำรงอยู่ได้ เพื่อให้มีตัวตน ให้สามารถ ทำหน้าที่งานอาชีพอย่างสมบูรณ์ของตนเอง เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลสได้ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ รู้เห็น ถึงแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ได้อย่างสมบูรณ์ ปรับปรุงแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอยู่ตลอด ที่ทำให้เกิด ทานศีล สมาธิ ที่เป็นปกติ ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อทำให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นประโยชน์ กับธรรมทุกธรรม อย่างสมบูรณ์ ยุติวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดขึ้นกับธรรมทุกธรรม ที่เกิดจากการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทุกธรรม ให้ถูกปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด เข้าสู่ความมีตัวตน เที่ยงแท้ มั่นคงไม่เสื่อมสลาย เพื่อเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รับรู้ ถึงการทำหน้าที่ งานอาชีพ ที่แท้จริงของตนเอง ที่ทำการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ คนสัตว์สิ่งของ มีหน้าที่ งานอาชีพ ที่แท้จริง เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม รุกเข้าหาธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุง จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา เป็นปกติ อยู่ตลอด แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงอยู่มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของตนเอง รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ สร้างความปกติ ของ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมดด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นตัวของตัวเอง พัฒนาปรับปรุงตัวเอง หล่อเลี้ยงรักษาตัวเอง ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ตรวจตราดูแลตัวเองซึ่งกันและกัน ให้รับบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกับตัวเองกับซึ่งกันและกันตลอดเวลา